สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมานี่ มาอีกแล้วจ้ามานี่บ่ได้กินขนมจีนนะคะ มานี่กินลาดหนาจ้าพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ มานี่กินลาดหนาเนาะ มานี่กินลาดหนาจ้า ราดหนาแซ่บๆนะคะ รสจัดหน่อยจักหน่อยจ้าคะน้าอยู่สวนจ้าพี่น้องคะน้างาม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  ก็เลยเก็บมากินเนาะพี่น้องเบิ่ง คะน้า ราดหน้าถ้วยใหญ่ ถ้าใส่ผักหลายจ้าพี่น้อง นั่นล่ะเอิ้นพี่น้องมากินน้ำกันเนาะ ข้าสิกิน อันนี้จ้า องุ่นดำจ้าพี่น้อง ถ้ามันเผ็ดก็สิกินองุ่นดำนี่ละกับแกล้ม ถ้ามันเผ็ดย่านเผ็ดก็ต้องเผื่อไปเนาะ บ่อยากลุกไปอีกเสียเวลากิน <laughs> นั่นล่ะพี่น้องมากินน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะคะมานี่ กินเด็กจักหน่อยเนาะพอนี้มานี่วันหยุดเนาะพรุ่งนี้มื้ออื่นวันหยุด มื้ออื่นบ่ได้แม่นกะเฮาเฮ็ดงานจ้ะ ก็เลยเลิกงานมาก็เลยอั่นมากินราดหน้าจ้ามากินผู้เดียวนี่ละ เดี๋ยวเป็นกลับบ้าน เลยไปเก็บคะน้าอยู่สวนมากินราดหน้าพี่น้อง น้องเบิ่ง ยำได้ยำได้ก็กินแต่แนวมื้อนี้ <laughs> ยำได้ยำได้ก็กินแต่แนวมื้อนี้ กินบ่เบื่อเนาะกันเฮาเฮ็ดงานเมื่อยๆก็อยากกินจังซี่พี่น้องอยากกินสดน้ำมันร้อนเนาะ อร่อยจ้า เก็บคะน้าเก็บต้นหอมอยู่สวนมาใส่ ใส่ผักทุกอย่าง เผ็ด เผ็ดอันพี่น้อง พี่น้องคือข่อยบ่ ยามเฮาอยู่พี่เนาะเฮาอยากกินอยากกินอยากกินอีหยังที่ของบ้านเฮานะ อยากกินหลายอยู่บ้านเฮาเดี๋ยวกลับไปสิไปกินนั่นกินนี่กินนี่กันนั่น กลับไปเขาจะบอกกินกับ แบบรสชาติมันเปลี่ยนไปนะพี่น้องคือจัง ไม่รู้น่ะมันต้องสักพักหนึ่งจังสิแซ่บนะ สักสองสามมื้อจังสิแซ่บ เพราะว่า เฮาเคยกินอยู่นี่เฮากินแบบ มันบ่แม่นรสชาติอันของจริงอะนะฮะก็เลยชินกับรสชาติแบบนี้ บัดเฮาไปพอรสชาติของจริงอ้าวคือเป็นจังซี่ ทั้งที่มันแซ่บนะนะทั้งที่มันแซ่บแต่เฮาเคยกินของแบบนี้เคยกินแบบบ่ค่อยแซ่บ เคยกินแต่ของบ่ค่อยแซ่บมั้งพอไปขอบของแซ่บแล้วอ้าวคือรสชาติแบบนี้มัน นั่นล่ะต้องสักสองสามมื้อนะ จังสิปรับสภาพก็ได้จังสิเปลี่ยนได้ คือจังบ้านอยากกินกับปุ่นเนาะอืมก็ไปบ้านจะไปกินให้แซ่บๆบ่แม่นนะคะจักจังได เป็นน้ำโตเขาเองเป็นน้ำปากเขาเองเนาะ บ่เป็นเป็นน้ำเขาเป็นน้ำเฮาเนี่ยแหละ เพราะเฮาเคยกินเขาเฮาเคยชินก็กินเน่าจังซี่กินนั่น เห็ดพ่อนสำใดสำหนึ่งนะก็เลยกินก็เลยชิน พอไปกินของปุ่นไปพอของจริงก็เลยตื่นมามั้ง ไปตื่นของจริงแล้วต้องปรับสภาพสักพักหนึ่งจะสิกินแซ่บ <laughs> คันอยู่จังบ้านเฮากะ คันอยู่จังบ้านเฮากะอายุซ้ำหมู่เฮาสิน่ะกะ ซ้ำข่อยสิน่ะก็เกิดเลี้ยงหลานแล้ว นั่งเลี้ยงหลานอยู่บ้าน นั่งเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านแล้ว โรงงานเขาบ่เอาแล้ว อีหลีนะพี่น้องโรงงานเขาบ่เอาแล้วนะคันเมืองไทยก็อายุหลายขึ้น สี่สิบกว่าแล้วสี่สิบขึ้นไปแล้วไปสมัครงานเขาก็บ่อยากได้เอาหรอกนะ สี่สิบห้าสิบเลยแห้งห้าสิบแล้วไม่ต้องพูดถึงเลย บ่เอาเลยนะพูดถึงนะ เขาจะเอาแต่ ยี่สิบขึ้นยี่สิบกว่าหอดสามสิบกว่าสินะ นะ กันว่าสี่สิบห้าสิบแล้วโอ้ยเบรกเลย สี่สิบห้าสิบก็กำลังเฮ็ดงาน ห้าสิบมันกำลังเฮ็ดงานดีแล้วกำลังอยากมั่งอยากมีอยากได้นะก็เฝ้าเฮ็ดงาน เนาะ พี่น้อง คนเฮานะซัวสิมาฮอดหมองนี้นะลำบากขนาดใดเนาะค่อย แต่ละคนนะพี่น้อง ค่อยก็เว้ากับไปแม่นเป็นเรื่องเป็นเล่าเนาะอันนี้เป็นแต่ละคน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 หนึ่งนะ ระหว่างคนคนหนึ่งนะ ชีวิตโซจะมายืนหมองนี้ได้นะจักอีหยังเป็นจังไดเนี่ย step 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 เขียนนิยายเล่มหนึ่งกับบ่หมด จักเล่มจังสิจังสิจบนะ จักเล่มจังสิจบชีวิตของคนคนหนึ่งนะจะโซจะมายืนหมองนี้ได้นะ ส่วนที่ผ่านประสบผ่านทุกอย่าง ผ่านทุกเรื่อง ส่วนจะมายืนมองนี้ได้ คือจังข่อยเนี่ยกันก็สิเล่านะพี่น้องเอ้ย ส่วนจะมายืนมองนี้ได้ เริ่มแรกก็เฮ็ดงานอยู่โรงงานนั่นแหละ เริ่มแรกนะพี่น้องก็บ่ได้อันเว้าเป็นคร่าวๆเนาะ เริ่มแรกไปเฮ็ดงานอยู่โรงงาน ออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบสี่ปีคุณนะ ก้าวย้อนหลังสิบสี่ปีใหญ่กันมากกับมาใหญ่อยู่กรุงเทพเลย ก็บ่แม่นชีวิตหันเหหรอก ใจเฮาอยากหาเงิน อยากหาเงิน มองใดก็ได้ที่มันหาเงินที่มันซอยกันได้ จุนเจือครอบครัวได้ ทุกคนก็สิคิดคือข่อยน่ะงานนั้นมันเลือกบ่ได้ดอกนะ นะ กลับไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยเฮ็ดได้อยู่ก็ต้องไปนับศูนย์ใหม่ เป็นนับศูนย์ใหม่ก็สิเดี๋ยวก็บ่มีนาให้บ่มีไร่บ่มีนาเฮ็ดก็แห่งสมัยซุมื้อเฮ็ดนาก็นอนถ่าแต่ฝน นอนถ่าแต่เทวดาสิหยอดลงมาให้สมัยซุมื้อก็แล้ง ก็แต่แล้งเนี่ยก็สิบ่ แล่นกลับมากรุงเทพอีกบ่ไม่เฮ็ดงานอีกหยังอีกล่ะ ก็เลยบอกว่า บอกเจ้าของเองเลยนะข่อยนะ ย่างไปทางหน้าดีกว่า ย่างไปทางหน้า ย่างไปทางหน้าดีกว่า คันย่างถอยหลังกะ พี่น้อง เฮาถอยหลังเฮาก็รู้แล้วสิ่งที่ผ่านมาน่ะเฮารู้อยู่แล้วคืออิหยังทุกอย่างเฮารู้อยู่แล้วแต่เฮาบ่รู้ทางหน้า พี่น้องคิดคือกันเด้อ สิ่งที่ผ่านมาข้างหลังๆที่เราผ่านมาน่ะเรารู้แหละคืออะไรลำบากหรือง่ายหรือสบาย สิ่งที่ผ่านมานะเอาชีวิตเฮานะ แต่ทางหน้าเฮาบ่รู้เฮาก็ต้องย่างทางหน้าไป คันว่าทางหลังเคยสบายไม่สบายอยู่ดีมีสุขร่ำรวยอันอีหลังนึงแต่ที่เฮาผ่านมาทางหลังมีแต่ความลำบากนะอมลำบากยากแค้นอดอยากปากแข็งต้องหาเงินจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัวนะ เฮาก็ตัดสินใจไปทางหน้าดีกว่า อย่ากลับไปเฮ็ดไร่นากลับไปก็จะเดี๋ยวไร่นาน้ำบ่มีก็ต้องมารื้อฟื้นชีวิตใหม่ ก็ มีแรงบันดาลใจเนาะ กับหมู่พอดีหมู่มาจาก อังกฤษนี่แหละ หมู่มาจากอังกฤษสมัยก่อนทำงานนั่น ร้องเพลงนำกันนะพี่น้อง มันนี่เพิ่นก็มีแฟนเป็นฝรั่งก่อนนะ เพิ่นก็มาหาน่ะคือจังคือจังให้ว่าพี่น้องบวกน้ำบ่แล่นหาควายนะควายก็ต้องแล่นหาบวกน้ำ พวกเราก็เปรียบคือจังควายต้องแล่นหาบวกน้ำสินะ นะ หมู่เพิ่นก็ได้ก่อนหมู่ก็ได้แฟนฝรั่งก่อน เจ้าของก็โอ้ยมีแรงมันมีแรงบันดาลใจนะมีแรงบันดาลใจ อันนี้บอกก็ไม่ได้บอกขายเจ้าของพี่น้องคือบอกความจริงมันมีมันปานนี้แล้วชีวิตคนเฮามัน เฒ่าแล้ว ถ้าสิปิดปิดบังไปเห็นอย่างสิ่งที่ผ่านมาคือเฮ็ดให้เฮาเรียนรู้ทุกอย่างบ่แม่นว่าเฮาเอาสิ่งตัวนั้นมา อันนั่นเจ้าของ ประจานเจ้าของบ่แม่นจ้า สิซัวสิดีอยู่นโตเฮาล่ะจึงสิเป็นอีหยังมากกะสร้างล่ะกันแก้ไขชีวิตอัน บ่บ่ บ่มีผู้ใดว่าเฮาดอก มีแรงบันดาลใจ บอกเจ้าของว่าไปทางหน้าเถาะ ถามเจ้าเจ้าของเลยนะ สิยืนอยู่หมองนี้ กับเฒ่าลงเฒ่าลงซุมื้อ หรือสิย่างไปทางหน้าเพื่ออนาคตที่ต้อง มองอาจจะมองเห็น หรือสิยืนหมองนี้เฒ่าลงเฒ่าลง สิเอาหยังถามเจ้าของนะค่อยค่อยค่อยถามเจ้าของค่อยนะ ค่อยถามเจ้าของค่อยเลยนั่งถามเจ้าของค่อยเลยว่าสิย่างไปทางหน้าหรือสิถอยหลัง นะสิไปทางหน้าหรือสิพอส่ำนี้นะ ถามเจ้าของ บอกแต่ทันทีเลยมีแรงบันดาลใจจากหมู่ บ่อายนะบ่อายจากหมู่หมู่ หมู่กะ ขอเข้ามานำหมู่แล้วขอเข้ามาเลยนะ ขอเข้ามานำหมู่จังซี่ซี่ซี่ หมู่ก็พาไป ไปอยู่ร้านอาหารอยู่ พัทยานั่นแหละไปอยู่ร้านอาหารเนาะอยู่ร้านอาหารเป็นบาร์น้ำร้านอาหารน้ำเนาะเป็นเป็นทั้ง ร้านอาหารเป็นทั้งบาร์ทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ไปอยู่ร้านอาหารน้ำเขาเป็นร้านอาหารฝรั่ง เป็นร้านอาหารอังกฤษ จำได้ว่าเสมอนั่งจะเสมอก็ยังอันคุยกับอันเอ่ยเพิ่นอยู่เจ้าของบ้านแต่เพิ่นเลิกเฮ็ดอันนั้นแล้วเนาะ บอกว่า สิอยู่แต่หม้องนี้ละอยู่หม้องเดียวนี่ละให้มันให้มันพ้อคนดีๆ ให้มันพ้อคนดี ก็สิเศร้านะนะบอกเจ้าของเลยนะพี่น้อง บ่ได้ประจานเจ้าของนะพี่น้องอันนี้คือ อันผู้ใด อยู่มาอยู่เมืองนอกได้ฟังก็จะคือข่อยนะก็สิรู้ทันทีว่าชีวิตหมู่เฮาบ่ได้แตกต่างกันนะ ซึ่งคือไผสิยอมรับหรือบ่ยอมรับไผสิว่านั่งนะ แต่ นั่นล่ะก็เลยว่าบอกว่าเอออยู่นี่ล่ะแต่อยู่ทำได้พออยู่ไปอยู่ก็ คือจังแรงบันดาลใจนะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าสิได้เลยนะ ถามว่ามีอั่นผู้ดูแลบ่มีมีอยู่จ้ามีอั่นฝรั่งดูแลอยู่มี แต่เฮาก็รู้อยู่ เฮาก็รู้อยู่แล้วว่า เฮาสามารถไปนำเขาได้บ่ เฮาสิอายุหลายแล้วเนาะก็บ่แม่นว่าอายุตอนนั้น อยู่สักพักหนึ่งพี่น้องก็อยู่นำมันเฮ็ดงานอยู่นั่นน่ะ ปีกว่านะปีกว่าเขาปีกว่านะ สิเข้าเข้าสองปีนั่นแหละปีสองปีนั่นจัง พ่อพ่อใหญ่ นะพ่อใหญ่ก็ บ่เคยไปเมืองไทยจักเทื่อบอกซื่อๆนะพี่น้องก็บ่ได้ประจานเจ้าของนะ บ่ได้ประจานเจ้าของก็บอกสิ่งความเป็นจริงเนาะก็ก็อยู่หม่อนพ่อใหญ่ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารนั่นล่ะ ไปกินข้าวไปกินข้าวแล้วก็นั่งดื่มแล้วคุยกันนำ ไปนั่งกินข้าวแล้วเลยคุยเคยเอ้ยก็เลยพอกันก็เลยคุยนะพอนี่นะ แต่แต่ก่อนนั้นนะพี่น้องก็จะบอกจะก็จะบอกอีหลีนะพี่น้องพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้ออันนี้ก็จะบอกไว้ก่อน ก่อนก็สิพอพ่อใหญ่นะ ข่อยจักสิเฮ็ดจังไดเนาะคนเฮากับความที่ว่า อยากมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะพี่น้องช่วงนั้นเดือนนั้น มกรามกรากุมภานะช่วงที่ว่า มกรากุมภาช่วงที่ขึ้นอัน ขึ้นเขาคิชฌกูฏนะพี่น้อง ขึ้นเขาคิชฌกูฏนะเขาให้ไปขอเนาะ เขาให้ไปขออย่างเดียวพี่น้องเขาให้ไปขออย่างเดียวเขาคิชฌกูฏ อันพี่น้องใครผู้ใดเคยไปก็สิรู้เนาะอันนี้คือข่อยเคยไปขอมาจากเขาคิชฌกูฏวาน เอ่อขอให้ได้คนใจดีมีน้ำใจเลี้ยงดูไปทำคำชู้นะจะได้เลี้ยง ดูคนตกทุกข์ได้ยากเราน้ำชีวิตเจ้าของเนาะพี่น้องแต่อันเลยว่าว่าไปขอนะเขาคิชฌกูฏ เคยขอนี่แหละเออ ไปขอน้ำเพลิน ก็ขอตั้งแต่พื้นล่างพื้นของของตีนันเขาอันหลวงพ่ออันที่ว่าลงศพหลวงพ่อน่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อนางน่ะตอนจำมาเสมอนะหลวงพ่อนางโอ้ยตอนไปตอน ใช่ใช่หลวงพ่อนางใช่ศพหลวงพ่อนางเขาก็จะโกน ขึ้นไปทั้งเทิงก็จะมีอันอันแต่หลวงพ่อนางเราเราเสียแล้วเนาะแต่ลงศพเป็นตั้งไว้อยู่ ไปขออย่างนั้นกันเลยไปขอนั่นน่ะ ก็เลยขึ้นไปอีก ก็จะมีหลวงพ่อไม้องค์ไม้มาแท่นหลวงพ่อนั่งนะแต่เป็น หลวงพ่อเขียน จำได้เสมอนะบ่ค่อยลืมนะสิ่งนี้นะบ่ค่อยลืมนะ อันหลวงพ่อเขียนขึ้นไปอันว่าเพิ่นว่าเมียนเจ้าเจ้าเอาอาวาสคนมาก็เอิ้นเจ้าอาวาสเนาะเจ้าอาวาสคนมาชื่อหลวงพ่อเขียนเออเนี่ยจำมาเสมอ ก็ไป ก็ไปกราบเพิ่นนั่นแหละเขาไปกราบไปไหว้เพิ่นน่ะ ขึ้นไปหอดพูน อันห้อยพระพุทธบาทน่ะนะพี่น้องค่อย ขึ้นไปหอดห้อยพระพุทธบาทก็ไปขอเขาขอแต่อย่างเดียวนั่นแหละ มองได้มองได้ขอแต่คำเดียว ย่านลืมเนี่ยพี่น้องข่อยนะก็ย่านข่อยลืมก็ย่านก็สับสนนะพี่น้อง ข่อยนะเขียนใส่กระดาษไปเลย ย่านข่อยสับสน คือคนเฮาน่ะบางครั้งคนเฮาน่ะ ความอยากได้ของเฮาคนเฮาน่ะมันมีหลายอย่างมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้อง ความอยากได้ของคนเฮามันมีหลายสิ่งย่ำขออันนั้นก็คือพ่ออันนี้ย่ำขออันนี้ก็คือพ่ออันนั้น เขียนใส่กระดาษเจ้าของไว้เลยพี่น้องจำไว้เด้อก็บ่ได้ไปไปนะ เกิดว่าลืมมันสิสับสน เพราะว่าไปหอดทั้งวัดเขาจะบอกว่าขอเอาอย่างเดียวเด้อขอเอาปีละเทือ นะ ขอเอาปีละเทือขอเอาอย่างเดียว นั่นน่ะทั้งวัดจะบอกไปเลยบ่ต้องบนบานให้ขอจำได้เอาเสมอ คอยน่ะย่านลืมเนาะขอเขียนใส่กระดาษไปเลย ขอจังซี่จังซี่จังซี่เนี่ยขอแค่นี้ล่ะขอให้ได้คนใจดีมีน้ำใจอุปถัมภ์ค้ำชู สิได้เลี้ยงดูพี่น้องสิได้เลี้ยงดูอัน อันคนตกทุกข์ได้ยากนี่น่ะพี่น้องคอยเว้าสินะ คอยเว้าสิ พอก็กลับมาเนาะพี่น้องก็กลับมาประมาณนั้น จากวัดประมาณสองสามมื้อ หรือ อาทิตย์หนึ่งแหละพี่น้อง บอกเนี่ยนี่นี่ความเป็นจริงจากนี่ก็เกิดขึ้นจากโตข่อยคือกัน ทุกอย่างก็เกิดขึ้นกับโตข่อยที่ก็เว้านะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งน่ะเริ่มมาพ้อพ่อใหญ่ เนี่ยแหละพ้อพ่อใหญ่ ตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่น่ะมาปีกว่าเข้าสองปีแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็พ้อพ่อใหญ่ก็เลยหูจักกันมาเลย หูจักกันมาฮอดซุมื้อพี่น้อง ฮอด ฮอดซุมื้อ นี่แหละ นี่แหละอัน ผู้ใดอยากได้อีหยังก็ เป็นความเชื่อกับไปขอนะพี่น้องไปขออยู่เขาคิชฌกูฏช่วงปีใหม่สิฮอดนี่พี่น้องจำไว้เด้อ สมัยก่อนก็เปิดเดือนเดียว ซุมื้อก็เปิดสองเดือนนะสมัยซุมื้อก็เปิดเดือนสองสองเดือน นะเขาไปขอพี่น้องขอไว้เด้อขอคำเดียวเด้อพี่น้อง ขออย่างเดียวเด้ออย่าขอหลายอย่างเด้ออย่าสับสนเด้อ ขออย่างเดียว แล้วปีหน้ากันว่าได้คันเฮาได้นี่แล้วปีหน้าก็ไปขอใหม่ นะ หลวงพ่อเพิ่นให้อีหลี ค่อยนี่ ไป ไปขอไปสองสามเทื่อนะไปสองสามเทื่อนะพี่น้องก็ก็ขอทีละอย่างทีละอย่าง เขาก็ได้ทุกอย่างนะพี่น้องก็ก็สิบ่บอกว่าใครได้หยังแน่เนาะ ก็ไปขอสามสี่เทื่อเขาก็ได้สามสี่เทื่อทุกอย่างได้ ไปทีละอย่าง อันสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด ไปส่งหลังไปนำพ่อใหญ่สองคนเลย ไปนำพ่อใหญ่พาพ่อใหญ่ไปนำปีนั้นปีปีปีหลังสุดนี่แหละ ปีหลังสุดเลยหลังจากนั้นก็บ่ค่อยได้ไปเนาะเพราะว่าน้ำเฮากับเมืองไทยกับไปแบบคนละเวลา เขาปิดแล้ว อันพาพ่อใหญ่ไป ช่วงนั้นอัน หมอนะ พ่อใหญ่เจ้าเราเป็นอย่างเนาะเราเป็นคือจัง หมอเพิ่นบอกว่าเป็น mini stroke นะเป็นอันอัมพฤกษ์นะอัมพฤกษ์แต่ยังไม่ได้เป็นอัมพาตอันนั้นนะเป็นแค่ว่ามือน่ะล็อก มือล็อกอะไรล็อกเป็นแบบกำบ่ค่อยได้นะพี่น้องบ่มีความรู้สึกนะ บ่มีความรู้สึกหมอว่า เป็น mini stroke เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์นั่นนะอัมพฤกษ์เนาะ นั่นแหละ หมอก็ว่ามันบ่หายเด้อจังซี่มันก็จะเป็นสิ่งสี่กันแล้วหมอบอกว่าจังซี่เนาะ ช่วงนั้นก็เลยพากันกลับเมืองไทย กลับเมืองไทยก็เลย ได้โอกาสพอดีเลยจักจังได ได้โอกาสโอ้ย คือพ่อโอ้ยพาพ่อใหญ่ไปดีกว่า พาพ่อใหญ่ไปย่างเขาขึ้นเขาคิชฌกูฏพี่น้องพ่อใหญ่น่ะย่าง จนฮอดพุ่นน่ะ สุดผาแดงนะพี่น้องพ่อใหญ่ก็ไปนั่งกันจะกุตะกะตะกุตะกะไปนำกันได้ไป ให้ไปขอบอกว่าที่รักเอาขออย่างเดียวนะขอให้โรคของเธอหาย ขอให้โรค mini stroke เธอหายนะไม่อยากให้มีขึ้นมาอีกงั้นอย่างงี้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  นะพี่น้องหายแล้วหายหายบอกเพิ่นจังซี่นะ เพราะว่า ขึ้นไป สิ่งที่ประทับใจที่สุดพี่น้อง อันไปพ่อคนตาบอดนะสามสี่คนก็เดินจูงแขนกันแต่มีคนจูงนำหน้าอันเนคนหนึ่ง แล้วก็คนตาบอดสองสามคนยางน้ำกลนเขาสามารถขึ้นไปสูงสุด ขึ้นไปนำกันได้ ขึ้นไปได้พี่น้องเพิ่นกันเพิ่นคือเก่งล่ะเพิ่นมาหนาแห้งนะ ก็ว่าอ้าวล่ะแล้วคนตาดีหังสิท้อบ่คนไปเหาะยางเลยจาก คอยไปพ้อเขาจำได้เขาเสมอก็ไปพ้อเขาหมองเลยครับอ่ะเลยลอยพระพุทธบาทขึ้นไปจากนอยสิยางไปพูดทางผาแดงนะพี่น้องมันมีสะพานนั่นนะมันจะมีสะพานยางข่มไปนะก็เห็นจำมาเสมอ เขายางจูงกันก็บอกว่าตาไม่ดีก็ตาบอด ก็ว่าโอ้ยคือเก่งแต่ นั่นแหละมีแห้งบันดาลใจคือปุ๊บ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 ขึ้นมา นั่นแหละโอ้ยเขาคือสิดีเนาะ ไป นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้อง พอพ่อใหญ่กลับมา พ่อใหญ่กลับมาหอดอังกฤษ พ่อใหญ่กลับมาหอดอังกฤษ พ่อใหญ่ไปหาหมออีก เรื่องอัน อัน mini stroke ก็นั่นแหละไอ้เรื่องอัมพฤกษ์นั่นก็ หมอบ่พูดถึงเลยพี่น้องหมอบ่ได้ถามถึงพวกบ่พูดถึงเลย ว่า จนฮอดซุมื้อ จนฮอดซุมื้ออีหยังก็เป็นปกติทุกอย่างบ่มีหยังเลยซุมื้อบ่มีหยังเลย นี่ล่ะ ข่อยจังเชื่อเพิ่น เชื่อเพิ่นหลายแต่ก็เป็นข่อยก็เป็นคนเชื่อเพิ่นอยู่แล้วนะ แต่พอพ่อใหญ่มาพ้องพ่อใหญ่มาได้จังซี่น่ะพ่อใหญ่มาหาจังซี่ก็แฮงเชื่อเพิ่นคัก นั่นแหละ ผู้ใดกันอย่างนี้ก็ไปขอเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อไปขอเพิ่น นี่ล่ะสิฮอดละเดือนนั้นปีหน้าเนี่ยก็สิฮอดเดือน ช่วงพฤศจิเอ่อตุลาเอ้ยไม่ใช่ มกรากุมภานะพี่น้องเนาะ หรือกุมภามีนาเนี่ยไอ้ช่วงนี้แหละพี่น้องเนี่ยช่วงเดือนนี้แหละ เขาคิชฌกูฏพี่น้อง ดีข่อยเชื่อเพราะว่า ข่อยกับบ่แม่นบ้าน อันงมงายหยังเนาะเพราะว่าข่อยเห็นกับโตข่อยข่อยเจอกับโตข่อย คือจังพ่อใหญ่ แล้วก็เศร้าฮอดซุมื้อ ทั้งที่หมอบอกว่ามันบ่หายทันทีนะ ซุมื้อแล้วก็เศร้า อัน ปีแรกครั้งแรกแล้วสิไปพี่น้องครั้งแรกแล้วสิไป เขาคิชฌกูฏสิเว้าสู่ฟังเนาะ อันเว้าบ่อายดอกเนาะ อันปีแรกที่ไปนั่นนะพี่น้องครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตที่ไปหมอหันนะ ปีแรกที่ว่า ไปขอเพิ่นเนาะไปขอ อันตอนแรกคุยกับหมู่ในหม่องเฮ็ดงานนำกันนะพี่น้อง คุยนำหมู่นำเฮ็ดหม่องเฮ็ดนำเฮ็ดงานนำกันเพิ่นว่า ชวนกันมาสิเหมารถไปเหมารถเพิ่นไปอันนั้นเออเว้าก็เออผู้นั้นก็สิไปผู้นี้ก็สิไป พอฮอดมื้อมา เพิ่นน้อยใจว่าจักเพิ่นว่าไดเพิ่นน้อยใจว่าเฒ่าแก่ขึ้นเงินเดือนให้เพิ่นน้อยมั้งจังซี่คือจังซี่แหละมั้งอัน คือสิแม่นแนวนี้แหละมั้งเฒ่าแก่ขึ้นเงินเดือนให้น้อยจังซี่เพิ่นคือว่า เพิ่นก็เลยบ่ไป เพิ่นก็เลยบ่ไปก็ว่าโอ๊ย บ่เป็นหยัง ไปผู้เดียว ไปผู้เดียวกับไปกับอัน เจ้าของร้าน ลูกสาวเจ้าของร้านเฮ็ดผม เจ้าของร้านนั่นทำผมนะเพราะว่าเคยไปทำผมกับเพิ่นประจำนะเท่านั้นเฮาเฮ็ดงานเฮาต้องเฮ็ดผมเผาเนาะ เฮ็ดผมประจำเพิ่นก็พาไปเด้เพิ่นสงสารน่ะนะเพิ่นก็พาไป พอเพิ่นเป็นคนขับรถ พอเพิ่นเป็นคนขับรถลูกสาวเพิ่นก็พาไปอันเกิดเพิ่นจำได้ก็ อัน โรเดอร์ยังเว้ากันฮอดเธออยู่เด้อยังคิดฮอดสิ่งสิ่งตรงนั้นอยู่ให้ให้กันกันว่าจำได้กันกันว่าจำกันได้เนาะ เจ้าของร้านทำผม นั่นแหละ ลูกสาวเพิ่นพาไปเพิ่นว่า แม่เขาแต่ก่อนนะ <coughs> เพิ่นว่าแม่เขาแต่ก่อน เป็นเยอะมาก ก็ต้องจ้างคนหามขึ้นไป อันเพิ่นพาอันเพิ่นพาไปนะพี่น้องเพิ่นก็ว่า เพิ่นเชื่อ เพิ่นว่าปีแรกที่เพิ่นไปน่ะแม่เพิ่นน่ะเป็นอัมพาตย่างบ่ได้ เพิ่นต้องจ้างคน พาขึ้น เพิ่นต้องจ้างคนหามพาขึ้นนะพี่น้องต้องมีคนหามนะก็จะมีคนรับจ้าง อันหามนะนะให้ให้ให้ หามคนนั่นขึ้นเนาะ จ้างคนหาม วันนี้พ่อหามไปฮอดพุ่นนะไปหามไปฮอดอันมองมองจุดไปขอนะไปขอ หลังจากนั้นเพิ่นก็หายได้พี่น้องเพิ่นหายนะ อันแม่เพิ่นหาย เพิ่นก็เล่าเว้าสู่ฟังนั่นล่ะพอเพิ่นเว้าสู่ฟังก็เริ่มมีใจศรัทธาขึ้นมาทันทีเลยก็อยากไปก็เลยไปชวนหมู่หม่องเฮ็ดงานนำกันหมู่ตอนแรกว่าสิไปสิไปพอฮอดมื้อมาหมู่บ่ไปจักคน ข่อยก็เลยโอ๊ยไปผู้เดียวนี่ล่ะ ไปผู้เดียว อันลูกสาวเจ้าของร้านสงสารก็เลยเออไปนำเพราะว่าพ่อเป็นพ่อเพิ่นเป็นคนขับรถ ก็ไปนำกันก็พาขึ้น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 พุ่นน่ะ จนลงมา ลงมาเหมือนกันได้อีหลีเด้พี่น้องหลังมากันได้สิ่งที่ขออีหลีก็บอกบอกว่าเนาะว่าขออย่างเนาะ อันได้อีหลี อันตอนหลังมายังไปขอเนี่ยแหละไปขอบ่าวานเขียนใส่กระดาษไปเลยนะ เขียนใส่กระดาษไปเลยว่าขอให้ได้คนดีมีน้ำใจอุปชัมภ์คำชู้นี่แหละนี่แหละขอ กันแล้วแต่ไผสิตั้งใจอธิษฐานเอานั่นแหละพี่น้องกับผู้ใดไปกะ คันผู้ใดเบิ่งคลิปข่อยกับเบิ่งไว้เด้อพี่น้องอันนี้สิ่งที่เฮาอัน ความต้องการคนเฮามันมีมากมายแล้วพี่น้องยามเฮาขอน่ะ กะสิมองหันกะสิขออันนี้มาสิขอให้เฮาขออันเดียวเนาะพี่น้องคันเฮาย่านลืมนะ ย่านเฮาอัน สับสนนะพี่น้องเขียนใส่กระดาษไปเลย เขียนใส่กระดาษไปแล้วเฮาไปท่องแค่หม่องสองหม่องหม่องต่อไปเฮาก็บ่ต้องท่องเฮาก็จำได้แล้วอย่าให้มันลืมอย่าให้มันสับสน นะก็ที่บางสิ่นะเพราะว่าข่อยไปหาเพิ่นเขาก็ขอเพิ่นได้ นะเขาก็ขอ แต่ข่อยบ่เคยขออย่างเดียวคือข่อยบ่เคยไปขอเลขถ้าบอกซื่อๆซะ ข่อยบ่เคยไปขอเลขขอหวยนะ ข่อยขออย่างอื่น อืม ก็คนไปขอเลขขอหวยก็สิมีอยู่หั่นล่ะมั้งแต่ข่อยก็คิดว่าเขาจะมีแต่ข่อยอะไปขออย่างอื่น ขอนี่แหละขอคู่ชีวิตดีๆนั่นแหละ ขอสิ่งดีๆกับชีวิตนี่แหละพี่น้อง ก็สิคิดว่า มีคู่ชีวิตที่ดี ก็เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะพี่น้อง คันถ้ามีคู่ชีวิตที่ดีนะก็จะสามารถถูกลอตเตอรี่ อีหยังก็สำบายใจทุกอย่างแห่งก็ดีทุกอย่างนะ ข่อยเลยคิดจังซี่ข่อยเลยขอจังซี่ แม้ถ้าเกิดไปข่อยขึ้นไปทั้งหันนะพี่น้อง มันสิมีอ่ะเขาสิมีอ่ะ เขาสิมีไหทองเขาไหเงินพี่น้องจำไว้เด้อจำข่อยบอกไว้เด้อผู้ใดบ่เคยไปนะ ขันงานไปสุดใกล้ๆสุดก็สิมีอัน ไหเงินกับไหทอง อยู่สองไห เขาสิให้คนไปจกไปจกไปล่วงไปล่วงใครสิล่วงเอาไหหยัง ใครสิล่วงเอาไหหยังเพราะสิถาม ตัวข่อยเองเคยล่วงเอาไหเงิน เพราะว่าข่อยบอกว่าข่อยสำหรับตัวข่อยก็จะคิดว่ามีเงินแล้วซื้อได้ทุกอย่าง ซื้อทองก็ได้ คันมีทองก็มาขายเป็นเงินคือเก่า สำหรับข่อยนะก็จะคิดว่าจังซี่นะ ผู้อื่นกับบ่รู้แต่ข่อยก็ลวงเอาไหเงินเขาจะมีสองไหสองไหคู่กันพี่น้องสองไหคู่กันแล้วก็ ให้คนลวง เหมือนเหมือนเหมือนเสียงเสียงทายเนาะว่าจิตใจของแต่ละคนเป็นยังไงเนาะ แต่ข่อยก็ลวงเอาไหเงินพี่น้องก็ว่ามีเงินแล้วก็จะไปซื้อเอาทอง อันผู้ใดอันมีทองเราไปขายไปซื้อเอาเงินก็ ขายเป็นเงิน อีกอย่างหนึ่งเนาะกับความคิดคนเฮานั่นแหละ นั่นแหละอืม ให้พี่น้องกันผู้ใดมีโอกาสยามเพิ่นมีงานน่ะเนาะยามเพิ่นมีงานอันขึ้นเขาคิชฌกูฏพี่น้องก็ไปเด้อ ไปไป ขอนำกัน แต่ก็อย่าสับสนนะพี่น้อง เขียนใส่กระดาษไว้ด้วยจ้า เขียนใส่กระดาษไว้ว่า อยากได้หยังอยากขอหยังอย่าสับสนอย่าสับสนขออย่างเดียวได้จ้าเด้อขอปีละเทือเนาะ นั่นแหละพี่น้องมาบอกพี่น้องสิเนาะว่า เป็นความเชื่อของบุคคลส่วนบุคคล โอเคนะคะ พี่น้องมานี่มาเว้าโน่หัวมวนสู่กันฟังมาเว้าว่าแม่นมาเว้าโน่หัวมวนมาเว้าสู่กันฟังเนาะ เกิดว่าลางคนกะ เหมือนกำลังใจกับชีวิต บ่มีอัน อีหยังน่ะเหมือนว่ากำลังใจท้อแท้น่ะท้อแท้ ก็จะเลยแนะนำว่าเออจังซี่เด้อประมงดีเด้อให้มาให้ความหวังให้กำลังใจเนาะ ให้ความหวังให้กำลังใจกับคนมีจังมีความหวังอย่างต่อไปนะ นั่นแหละพี่น้อง อันจังใดคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะอันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ โอเคนะคะ Good night จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ